สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาทำการเปรียบเทียบครับกับสายไมค์นะครับราคาถูกกับราคาแพงว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับนี่คือสายนะครับของ oyaide pa-02v2 นะครับราคาเมตรละ 885 บาทนะครับกับสายนะครับของ canare l2t2s อันนี้ราคาเมตรละ 80 บาทนะครับดูนะครับของที่ราคาต่างกัน 10 เท่านะครับคุณภาพเสียงจะต่างกันยังไงครับโอเคไปเริ่มต้นกันเลย
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามโคมไฟโคมไฟที่สวยงาม ครอบครัวอยู่ริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามโคมไฟโคมไฟที่สวยงามครอบครัวอยู่ริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ ขอพื้นที่เล็กๆให้มันเป็นเด็กอยู่นานๆขอวันคืนในฝันให้เรายังยิ้มได้โลกแห่งความจริงมันจะดีหรือร้ายอย่าให้ความเป็นเด็กโดนแย่งไป อยากจะขอพื้นที่เล็กๆให้มันเป็นเด็กอยู่นานๆให้เรายังได้ฝันให้เรายังยิ้มได้โลกแห่งความจริงมันจะดีหรือร้ายอย่าให้ความเป็นเด็กโดนแย่งไป ให้อยู่กับฉันตลอดขอพื้นที่เล็กๆให้มันเป็นเด็กอยู่นานๆขอวันคืนในฝันให้เรายังยิ้มได้โลกแห่งความจริงมันจะดีหรือร้ายอย่าให้ความเป็นเด็กโดนแย่งไป อยากจะขอพื้นที่เล็กๆให้มันเป็นเด็กอยู่นานๆให้เรายังได้ฝันให้เรายังยิ้มได้โลกแห่งความจริงมันจะดีหรือร้ายอย่าให้ความเป็นเด็กโดนแย่งไป ให้อยู่กับฉันตลอด ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงทนได้ไม่นานหัวใจคงจะโดนไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอจะมาทิ้งกันไปเชื่อสักนิดรอวันที่ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าพึ่งไป ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงทนได้ไม่นาน หัวใจคงจะโดนไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอจะมาทิ้งกันไป เชื่อสักนิดรอวันที่ฉันนั้นตายสักก่อน ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าพึ่งไป
โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับกับการเปรียบเทียบนะครับกับสาย2ตัวนะครับคือเขาบอกตรงนะครับก็ตอนแรกนะครับทำเป็นเลข1เลข2นะครับให้ทุกคนทายกันแต่ว่าไม่ต้องทายแล้วเนาะฟังก็รู้นะครับคือของมันคุณภาพต่างกันเยอะขนาดนี้ก็ประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้นะครับว่าของที่มันมีราคาดีนะครับและมีเกรดที่มันแพงขึ้นนะครับเอ้ยมันก็ได้คุณภาพเสียงที่มันแพงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับก็โอเคครับก็กับประมาณนี้นะครับกับสายนะครับที่มีราคาแตกต่างกันนะครับ10 เท่านะครับก็ประมาณนี้นะครับกับคุณภาพของทั้ง2ตัวครับโอเคครับที่ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ